จอมโหดชอเกตวีนาร้อยสามเจ็ดโอ้โห โอ้โหมาร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งเลยนะ ครับผม
จอมโหดสเกวินา
วันนี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ยร้อยสามเจ็ด
ครับ
เมื่อกี้เหยียบตาชั่งไงสามเก้าจุดหนึ่ง
ครับครับครับ
ลดสองปอนด์นะดิ รอบนี้ก็ซ้อมอยู่ทีเด็ดเหมือนเดิมกี่วันรอบนี้
ก็รู้ตัว สามวัน
สามวันแต่ว่าเราก็
ซ้อมอยู่ตลอด
เราก็นักซ้อมอยู่แล้วว่าเราไม่ค่อยได้ไปไหนซ้อมอยู่ที่ค่ายตลอดนะเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบเจ็ด ยี่สิบสี่ยัง
เรานี่มวยสไตล์ยังไงเข่าด้วยไง
ก็ครบเครื่อง
ครบเครื่องนะล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็แพ้แตกครับ
ที่ไหนที่
ลุมพินีครับ
วันนั้นไปเจอใคร
ครับสิบครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามเจ็ด
วันนี้ก็ร้อยสามเจ็ดนะแต่ก่อนหน้านั้นชนะมาตลอดเวทที่ของเราที่ดีที่สุดเลยร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปดร้อยสามเก้า
ประมาณร้อยสามหก
ร้อยสามหกแต่ก็ถือร้อยสามเจ็ดเนี่ยโอเคนะ
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากให้คำเชื่อในวันนี้กูเอกด้วย
วันนี้เป็นกำลังใจแล้วครับเอาชัยชนะกับศรีสะเกษแน่นอนครับ
โอโอเคเข้ามาน้องชายชุด
สวัสดีครับผมไปหลังนาทีเป็น
อ่ะแรนน้อยวันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามเจ็ดครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อกี้
เกินบอลจุดสาม
เกินปอนจุดสามนะ ซ้อมอยู่ที่ทีเบนยิมนะ
ครับ
กี่วันรอบนี้
เดือนสองเดือน
เดือนกว่าเราคู่ชกเราเคยเจอเขาไหม
เคยเจอสองครั้ง
สองครั้งเป็นไงผลงาน
แพ้สองครั้ง
แพ้แพ้สองครั้งเลยเหรอวันนี้ร้อยเท่าไหร่
สามเจ็ด
ที่ชกมาแพ้สองครั้งร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามห้าร้อยสาม
วันนี้ได้นะอ่ะเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่
หกสิบหกหกเจ็ด พรุ่งนี้ยี่สิบสองปีครับ
ล่าสุดที่ชกไว้ที่
ที่ลุมพินี
เป็นไงวันนั้น
แพ้กัน
เจอใคร
เจอเซล
ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสามแปด
ก็โอเคเวทนี้โอเคไม่มีปัญหานะสามไฟหลังเป็นไงผลงานชนะกี่ไฟ
แพ้สองชนะหนึ่ง
แพ้สองชนะหนึ่งอ่ะวันนี้ฝากแฟนคลับเชียร์นะคนจังหวัด
ตรงครับ
ฝากเลย
ก็เป็นกำลังใจด้วยมีผู้จะทำให้เต็มที่
โอเคของมาน้องชายโชคดีครับนี่ครับ